ไม่มีประเทศไหนเขาทำกันหรอกนะ กัมพูชาใช้ปราสาทตาควาย โบราณสถานอันทรงคุณค่าเป็นฐานทหาร กัมพูชาผิดอนุสัญญาและหลักการของยูเนสโก ใช้ปราสาทตาควายที่เป็นโบราณสถาน เป็นที่ตั้งกำลังพลทหารและฐานการยิง ทหารเขมรใช้ปราสาทตาควายเป็นบังเกอร์ทำเป็นฐานที่มั่น เพราะคงคิดอยู่แล้วว่า ยังไงซะทหารไทยก็ไม่ยิงมาหรอก เพราะถ้ายิงมาแล้วระเบิด หรือปราสาทเสียหาย ก็คงเอาไปฟ้องศาลโลกได้อีกว่า ทหารไทยทำลายโบราณสถานโลก ซึ่งปราสาทตาควายค่ะ เป็นโบราณสถานปราสาทหินทรายอันเก่าแก่ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ 16-18 ในยุคเดียวกันกับปราสาทพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์ นักประวัติศาสตร์ได้สันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้น่าจะสร้างขึ้นในช่วงปลายสมัยนครวัดต่อตอนต้นสมัยบายน ระหว่างรัชสมัยของพระเจ้าสุริยะวรมันที่2ถึงพระเจ้าชัยวรมันที่7 เป็นศาสนสถานของพราหมณ์ลัทธิไสยวนิกาย แต่กัมพูชาใช้โบราณสถานล้ำค่าเช่นนี้ เป็นฐานทหารสร้างบังเกอร์ แล้วก็ละเมิดสัญญาระหว่างประเทศ แล้วก็ผิดหลักยูเนสโกด้วย เนื่องจากว่ายูเนสโกเขามีกฎหมายที่ชัดเจนมาก ไม่ให้ใช้เป็นที่กำบังในศึกสงคราม เพราะแน่นอนว่าการทำสงครามก็ต้องปะทะกัน แต่เหตุไฉนกัมพูชาไม่สนหน้าผาป่าเหวอะไรเลย กลับใช้เป็นโล่กันกระสุนของตัวเอง ก็ไหนบอกว่ารักปราสาทหิน รักอารยธรรมขอม แต่การกระทำดูช่างย้อนแย้งมากเลยนะคะ